สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ มีข่าวดีมาแจ้งครับ ผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านนะครับ รอข่าวนี้แน่นอนนะครับ นั่นก็คือ ดำดงที่กำลังเป็นข่าวอยู่ณตอนนี้ครับ ที่เป็นข่าวโด่งดังนะครับ ตามกระแสวงการบันเทิงและกะลิเกนะครับ จะมารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดำดงปะทะพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋ง บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สิเป็นมื้อใดนั่นนะครับ ถ้าติดตามกันอีกเทื่อนึงนะครับ ข่าวนี้ได้รับแจ้งมาจากทางเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ ทางแอปฟ้า พี่น้องเข้าไปคอมเมนต์กันหลายๆนะครับ ไผอยากเห็น ใครอยากชม นี่นะครับ ไปคอมเมนต์กันว่ารอรอ อยากชม รอรอ แชร์กันไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนาะ มื้อนี้เดินทาง มื้ออื่นทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมือง อยู่ใกล้ๆบ้านอีหล่าครับ ตอนนี้หลายคนหลายท่านนะครับ ก็ได้ไปเที่ยวหาเนาะ พ่อเอกเราสิใช้คำว่าเที่ยวหาไปเยี่ยมไปเยือนนะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อฮักแม่ฮัก พ่อกานต์ชัยนะครับ ผมก็เบิ่งอยู่นะพี่น้องครับ แล้วก็มีข่าวเรื่องที่แบบว่าน่าเป็นห่วงคือกันเด้นะครับ เนาะ พ่อเอกเราก็ได้ลงคลิปครับ แม่ฮักสิไปเยี่ยมเยือนนะครับ ที่บ้านอีหล่าแล้วนะครับ ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ตกข้างถนนนะครับ ลงไปจังใดถนนนะครับ ห่างจากข้างถนนนะ ห่างจากท่งนาเนี่ย ความลึกนะครับ เพียงแอวพี่น้องครับ เกือบเมตรพุ้นละครับ ลงไปจอดคอลออยู่ไหม โอ้ยนะครับ ป้ายทะเบียนอีหยังนั่นนะครับ ผมขอบ่โฟกัสกันแล้วกันนะครับ ขอให้คนปลอดภัยนะครับ พี่น้องไปหาเบิ่งทะเบียนเอา หรือว่าอยากสิมาพิมพ์บอกกันก็ได้ครับ ในใต้คลิปนี้นะครับ แต่ว่าผมก็บ่อยากให้โฟกัสปานใดนะครับ อยากให้โฟกัสกันในส่วนของการเดินทางนะครับ อยากให้โฟกัสถึงความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าผู้ใดก็ซ่างนะครับ ที่มาเยี่ยมเยือนมาหานี่ก็ด้วยเพราะคำว่าความฮักความแพงนะครับ ความเอ็นดูนะครับ ถ้าซั่นบ่ดันด้นมาปานนี้ แม่นบ่ล่ะนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ สำหรับกลุ่มปิดรอบนี้ฮั่นได้เบิด ยังไม่หมดนะครับ ยังทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจคือเก่า 1 มื้อก็ 119 บาทนะครับ สำหรับ 3 วันก็ 333 บาท โอ้ย ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น เพราะว่าหยังวะติ ดำดงเนี่ยมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับ คือน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยชอบดำดงแสดง ยามเพิ่นเล่นมุกตลกเพิ่นนั่นละ เพิ่นก็มักนะครับ แล้วดำดงนะครับ เพิ่นก็ได้เว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมนะครับ คือสองคนเนี่ยมีการพูดถึงซึ่งกันและกันนะครับ แล้วพี่น้องเว้ามาตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่ดำดงยังไม่ได้ลาออกจากวงลิเกเก่าที่เคยอยู่นะ อยากเห็นดำดงขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปะทะพ่อโจน้องอิ๋ง คำเนี้ยพูดมาตั้งแต่แรกๆ เลย แต่ผมจำบ่ผิดคือเดือนมีนา แม่นบ่ครับ ข่าวเนี้ยแล้วก็คำเรียกร้องเนี้ย กระแสเนี้ยตั้งแต่เดือนมีนานะครับ และแล้วมันก็มาถึงนะครับ เฮาสิบ่เว้าเรื่องเพิ่นเป็นหลัก เฮาสิเว้าเรื่องที่ว่าเพิ่นสิมาปะทะพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันเป็นที่น่าตื่นเต้นอะไรรู้ไหมครับ นะครับ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือเวทีหมอลำ เวทีลำเพลินนะครับ แล้วนะครับ ดำดงเพิ่นสิมาร้องเพลงอะไร นี่นะมันเป็นที่น่าติดตาม เป็นที่น่าลุ้นเนี่ยนะครับ ถ้าบอสโจลาวได้โพสต์แนวนี้นะครับ มาแน่นอน แต่จะเป็นวันไหนนั้น โปรดติดตาม ไปคอมเมนต์บอกลาวหลายๆ ว่าเอามาไวๆ เลยพ่อโจ เอามาไวๆ เลยบอสโจนะครับ เพราะว่าเดือนนี้มีกิจกรรมนะครับ มีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในหลายๆ เรื่อง และเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งพี่น้องก็ห้ามพลาดครับ นี่ นั่นก็คือจะมีการเปิดกล้องตามที่แผนการแผนงานบอสโจลาวได้เว้าไว้ เปิดกล้องภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์ของสาวน้อย ภาพยนตร์ของหมอลำที่หมอลำเป็นผู้สร้างและอำนวยการผลิตเองนะครับ อำนวยการสร้างเองนะครับ
ขึ้นไปเลยบ่ ขึ้นไปบ่
ก็นั่นแหละครับพี่น้องครับ กะขอบพระคุณทุกกำลังใจสำหรับ FC แฟนคลับที่ต้อนรับ ให้การต้อนรับเนาะ กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งในรอบอันนั้น ในรอบทัวร์ กทม. รอบนี้ ประมาณ 3-4 มื้อที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนเพียงใด พื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะติดขัดนะครับ เช่น มื้อแรกนะครับ พื้นที่ก็อาจจะจั่งใดล่ะเนาะ คับแคบแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยความรักความเมตตาด้วยความเอ็นดูจากพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับจังใดก็แล้วแต่ มื้อนี้ เอ้ยมื้ออื่น นะครับศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง อำเภอเมืองข้างๆบ้านอีหลาล่ะนะครับคนย้อนไปใกล้ๆกัน นะครับ <coughs> แล้วก็วันที่6นะครับอยู่ที่ สุรินทร์ครับพี่น้องครับ คนย้อนขึ้นมา ทางสุรินทร์อำเภอรัตนบุรี นะครับ เอกรัตนะพะนะนะครับ ของพี่เอกรัตนะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจสู่คนครับ เพราะว่า บางหม่องบางบอนเนาะเมื่อวานเมื่อก่อน ระเบียบวาทศิลป์กะ นะครับ เจอกับ พายุนะครับ เจอกับพายุจนนั่งลานพัง หรือว่าบิดเบี้ยวพุ่นละนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ พี่น้องทุกการรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปความน่ารักของพ่อโจน้องอิงนะครับ จะตัดไปให้คลิปให้เบิ่งว่านคลิปไม่ได้ลง นะครับ เพิ่นดีใจเพิ่นได้ตุ๊กตา นะครับลูลาล่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ถึงยัง
แต่ว่าเดี๋ยวเรามีของทุกทางบ้านก็มีอีก3กล่องนะคะ เตรียมตัวเลยแม่
ยังเหลือให้ทางบ้าน ไม่ใช่เหลือนะของทางบ้านอีกหลายกล่องเลย
ได้หลายกล่องแต่รอบนี้ไงรอบนี้ที่บอกฮอต99ไง
มีเสื้อผ้า
มาควงนางนองพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักดอลลาร์กับพ่อได้มี
ปับปับ
การศึกษา น้องนี้ก็ตามต้อย ทางเลือกก็น้อยมากนี่ด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบิน มาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุด
ปับปับ
ร เสียงคนลือ กันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขา เขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้า
ปับปับ
หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิเฮ็ดจังใด พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่
เย้